ยังอยู่กันต่อที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ชาวลพบุรีรวมพลคนนุ่งโจงแต่งไทยสายย่อเต้นแอโรบิก เปิดตัวค่ะเชิญชวนนักท่องเที่ยวร่วมแต่งไทยเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เปิดกิจกรรมรวมพลคนนุ่งโจงแต่งไทยสายย่อ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณสนามหญ้าเขตพระราชฐานชั้นนอก พระนารายณ์ราชนิเวศ ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรีค่ะ โดยมีนายมหิธรสุรบุญจรัส ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการจากหน่วยงานต่างๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีกว่า สี่ร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งทุกคนก็จะแต่งกายด้วยชุดไทย นุ่งโจงกระเบน สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ นอกจากจะเป็นการออกกำลังกายแล้ว ยังเป็นการเชิญชวนนักท่องเที่ยว ให้แต่งชุดไทยมาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระนารายณ์ราชนิเวศ และโบราณสถานใกล้เคียงค่ะ ซึ่งงานดังกล่าวก็จะเริ่มขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยภายในงานก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยค่ะ อาทิการแสดงแสงสีเสียงประวัติศาสตร์ จินตนาการ ลานวัฒนธรรม ตลาดย้อนยุค รวมทั้งการประดับตกแต่งด้วยดอกไม้และดวงไฟที่สวยงาม ตามจุดต่างๆให้นักท่องเที่ยวได้แต่งชุดไทยไปถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ